สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ได้อพี่น้องเด้อมากับสาธิตใต้สูงพี่น้อง ว่าสิมาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียง ของพ่อไชยาพี่น้อง บ้านฟังแดง ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ก็จังมาคอยติดตามรับชมกันพี่น้อง ย่างหาเจ้าของเพิ่นอยู่ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสพุ่น มีหยังนี่อันนี้ มีสาธิต
ฮะ
ไม่หยังตัวนี้
ไก่
ไก่บ่ได้นี่
เออ
คอกไก่ โอ้ เฮ็ดปานวัดป่าตัวเลยเนาะ ร่มรื่นดีอยู่ เป็นกระสังปลาพี่น้อง โอ้หอยก็มีตัวนี้แหม นี่พี่น้อง หอยบักหอย หอยเชอรี่หรือหอยปัง หอยเชอรี่หอยจูบ กอไผ่ก็มีพี่น้อง อู้เจ้าของเพิ่นคุ้มมุมคุ้มมุมเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
หด
หดผักบ่
หดผักเป็น
โอ้ใส่สายยางพร้อม หอยรถก็มีแต่สาธิต
ฮะ
รถเท่านั้นสามล้อ ว่าขี่ลังบ่ ฮะ
รถ
ฮะ
ลูกสาวคนนี้
บ่ว่าขี่รถต้อนรับแขก มันกระสังหยังแหน่นี่กระสังนี่มีหยังแหน่นี่
กบดิ
มีกบบ่
อืม
โอ้บักหอยแหม
กบ
บักหอยก็มี
หอยเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่เอ้อ
ว่าเฮ็ดเป็นหลุมเป็นบ่อไว้ตัวนี้หลุมหยังไปทางคุณ
นี่ปลา
เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ โอ้อันนี้ปลาหยังนี่
เพิ่น ตอนแรกเพิ่นเรียกปลาหยังบ่
หืม
ปลาสลิด
ปลาสนิล โอ้บักอื้อก็มี เฮ็ดหยังแลเดี๋ยวนี้ หดบ่ โอ้ให้น้ำหดจังซี่เนาะ โอ้มีแต่แนวกินพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ ใส่สายยางเอาโลด
ง่ายแล้ว
น้ำบาดาล
โอ้
ใช้น้ำบาดาล แล้วมือก็สิ สูบน้ำ
สูบน้ำใส่
เรียนมาน้ำร่องนี่
โอ้มีร่องพร้อมบ่
เป็นร่องใส่ไก่อยู่กลาง
โอ้เป็นร่องมาเลยสูบเปียงมาเลย
ปลูกสองขอบข้าง มีหมักถั่วหมักอือ หมักเลนก็มี
บ่อึดแนวกินเนาะ
ผักกาดก็มีมะเขือก็มี ปลูกอย่างละเล็กละน้อยครบ ปลูกได้หลายอย่าง ผักอีตูก็มีนี่
มีได้มีทุกแบบทุกรสทุกชาติเนาะ
มีหลายอย่าง
กินบ่เบิดได้เนาะก็ขายเนาะ โอ้เพิ่นมีหลายแบบหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อบักถั่วหน่วยห้าบักใหญ่บักใหญ่นึงบักถั่วแม่ พุ่นน่ะเฮาใส่เคมีบ่นี่
บ่มีปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว
โอ้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะใส่อินทรีย์
เฮ็ดเอ็นซีมานี่ปีที่ จะเลิกใช้ปุ๋ยเคมีนี่อยู่นี่ ได้2 ปี
โอ้
แต่ว่าที่แปลงนี่เนื้อที่6 ไร่
เออ
แต่ว่าบ่ใส่ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้ามาเป็นเกือบสิ20 ปีแล้ว
พวกเคมีอย่ามาไกลเลยเนาะใส่อินทรีย์อย่างเดียว
พอดีปีนี้2 ปีมานี่เฮ็ดปุ๋ยใส่เอง เฮ็ดปุ๋ย เอาขี้จิ้งหรีด
โอ้
เพราะว่าเลี้ยง
เรื่องจิ้งหรีดแล้วก็ขี้จิ้งหรีดใส่เลย
เลย เออ เฮ็ดไปร่องได้นี่มันสิเป็นคู่ข้อยใส่ข้าวพร้อมได้นี่
โอ้เฮ็ดเป็นคู่ไว้
หว่านข้าว
ระหว่างเขาทั้งคู่มัน
<coughs> เออหว่านข้าว หม่องร่องมันนี่เดียว
เฮาปล่อยปลาหยังบัดนี้
ปลาสารพัดแต่ว่า
โอ้
เน้นปลาค่อ
เอา
ธรรมชาติ
มันบ่บืนหนีบ่
บ่อ้อมแพแงง หมด
โอ้ไผแยงก็จะเก่งเด้ปานหานี่
ให้มันเนื่องลงให้มันเนื่องจั่งซี้
โอ้ให้มันสั้นเข้ามาหาอันหาสา
แล้วก็ เออ
มันก็เต้นออกบ่ได้เนาะ
มันเต้นออกก็ได้เพียงแต่ว่า
ไปนี่
อันนี้ หมักเศษอาหารหมักใบ ผัก
ได้บ่ฮดได้เทียบบ่ล่ะนี่
งดตัวนี้มันเป็น โอ้ทางใบผักมันอยู่ทึ่งๆอันนี้เป็นเศษอาหาร
มันถังหยังอันนี้ โอ้เศษอาหาร
เศษอาหาร
เฮาเอาหยังใส่ในน้ำหมักนี่
ก็
ส่วนผสมมัน
นี่
ใส่พอดอบ่
ใส่กากน้ำตาล
โอ้ใส่กากน้ำตาล
ถ้าได้
เวลาให้ได้บัดนี้เอาไปฉีดบ่หรือเอาไปหดเงาโลด
หดเงา
โอ้หดให้เงาเลยเนาะ
ก็ได้เพราะว่า แค่หดเงา
ใส่เงาสมน้ำแล้วหดเงาโลด
นี่ในวิธีเฮ็ดเอาป่า วิธีล่อปลาเขาซา
ก็ว่าจังได
นี่เห็นบ่ คนสิเฮ็ดไว้นี่ ปลามันบืนมามันสิเข้างานนี่
โอ้มันเข้าไปในนี่
เออมันเข้าไปมันก็มีงา
มันบืนมาแต่ให้หน้าพุ่นน่ะ
มันเป็นหอมป่า
โอ้
เป็นทางเก่า
ล่อปลาเข้ามาสาเจ้าของ
น้องคือ
ปลาธรรมชาติเข้ามานี่เบิด
ปลานี่สารพัด
บักหอยสีทองว่าติ
ครับสิ
สลีสีทอง ไปได้พันธุ์มาใส่บัด
เก็บเอาอยู่น้ำทงนี่
โอ้เก็บเอาเนาะ
คัดเอา
บัดนี้ไอ้มุ่นนี่เด้บักหอยหยังในข้างนอกนี่
มักหอยธรรมศาสตร์มักหอยจูบหอย สลีนี่ล่ะ
แต่ว่าบ่มันหอยพันธุ์เนาะบ่มันพันธุ์เกษตร หอยเกษตรไหม
หอยเกษตร
บ่แม่นเนาะ
หอยจูบน่ะบ่
หอยเกษตรหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะ
หอยขมอ่ะ
หอยขมหน่วยเกษตรน่ะบ่ได้มาลงเนาะ
มีอยู่เดี๋ยวมาลงมันเป็นหน่วยบักใหญ่ดอก
เออหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะ
หน่วยใหญ่หน่วยมุก ออกสีแดงๆจักหน่อย
เออ
แม่นบ่
แม่นหอยเกษตร
นั่นล่ะโอ้เขาเอิ้นหอยเกษตร
หอยเกษตรมันสิหน่วยใหญ่เอาบัดนี้มันกินหยังบักหอยนี่ คือบ่มีผักตบ
ตัดหญ้าลง
โอ้เอาหญ้าลงเลย
ช่วงนี้บ่ได้ลงเพราะว่ามันน้ำน้อยหญ้าน้ำเสีย
โอ้
รอน้ำซะก่อน
เอาผักตกลงก็ดีเด้เนาะให้มันกินเองมันเนาะหากินเองมันเนาะ
ผักตกนี่แหละ
มันใหญ่บ่เฮาเบิ่งว่ามันใหญ่บ่
ฮะ
มันใหญ่บ่หอยนี่
หอยบ่
มันใหญ่ขึ้นคู่มือบ่
ใหญ่เนาะ
แต่
ทั้งหน่วยใหญ่หน่อยๆแล้ว
สมกันอยู่
สมกันอยู่ เพราะว่าหอยไฮนี่ก็ทอดมานี่หมดทอดมาสองไฮนี่
โอ้มัน
ไฮนี่ก็เต็มเลยหอย
มันแห้งไฮนี่
ปิงออก
มันเป็นแล้วก็ขนมาไว้ให้นี่
ขนมาไว้ไฮนี่
อันเทิงๆนี่เฮาเฮ็ดหยังแหน่เทิง
อันตัวนี้เลี้ยงกบ
โอ้กบ
มัน
กบเฮาเลี้ยงเอาลูกบ่หรือเลี้ยงเอาแม่มันนี่
เลี้ยงเพาะกบนะหันบ่ได้เพาะหลายดอกนี่
โอ้เพาะพันธุ์กบเพาะพันธุ์กบ
10 ตัว
แม่มันอยู่ในนี่บ่
ก็ได้ขายพร้อมอันนี้เป็นกระปู
โอ้กระปูหยังคือเป็นจังซี่ คือบ่มีน้ำ
เฮานี่เรา
กระปูหน้า
มันเข้าหู้เข้าง่าย
โอ้มันตายบ่ปูหน้านี่
มันบ่ได้หลายปานใดกับกระปูกระไรปูประมาณ200-300ตัวนี่ล่ะ
โอ้ปูบ่หลายเนาะ ไว้หน้าฝนมันหน้าฝนบ่ได้อึดเด้กับปูอยู่นำทงหน้าน่ะแม่สาธิตแปลงผักเพิ่นได้นี่แปลงผักผักเป๋ได้นี่ อันหมู่นี่บ่ได้ทันเฮ็ดหยังนี่มีแล้วผักหม ผักหยังก่อผักกินส้มกินขมบ่
นี่ล่ะมองพ่อกบ
โอ้หม่องเพาะกบเก่ามันเพาะแล้วเลยปล่อยไว้
นี่ก็มีกบนี่
ในป่านี่บ่
กบมันเขาอยู่นี่ล่ะซุ่มเหลือขาย จงไว้ถ้ากิน
โอ้หันอยากกินบ่ยากเด้อกบเนาะเขามาเปิดมาไงแถวนี้โลดแม่นบ่โอ้นี่นี่นี่
ก็อยู่นี่นี่ อยู่นี่เห็นบ่สาธิตนี่
นี่สาธิตสาธิต
นี่มีแต่กบเห็นบ่นี่
กบนี่นี่
นี่
พุ่นน่ะ กบเลี้ยงบ่ เอามัน
กบเลี้ยงแต่ว่าบ่ได้เกี่ยวหัวอาหาร
แต่ว่าหันบ่ได้เกี่ยวหัวอาหารเนาะแต่ว่า
เพราะว่าใส่อันบ่ได้เกี่ยวหัวอาหารมาโดนแล้วเด้
โอ้ใส่แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติโลด
เปิดไฟล่อแมง
ใช่เลี้ยงแบบอันนั้นเลย
อันนี้น้ำผึ้งแห้ง
โอ้
น้ำมันผึ้งแห้ง
หันอยากก็มาพือหาอันนั้นน้ำอันนี้ก็กินโลด
นี่มันสิอยู่นำจังซี่
อันนี้
เขาเอิ้นคลังอาหารเนาะ เฮ็ดไว้เพื่อว่าอั่นเฮาอยากหยังก็ย่างลงมาให้หน้าเฮาโลดเนาะ
ย่างมาเอาโลด
กินปลาก็อยู่พุ่น
อยากปลาก็มีสาอยากปลาก็ลงไปสา
กบ
อยากกบก็เอามาเอาในป่าให้หน้าโลดเฮ็ดไว้จังซี่โลด
แม่น ง่าย
ทั้งเทิงมันกล้วย บักยาบักฮุ่งกับบักเด็ดบักฮุ่งมาตำ แบบเป็นอันคลังอาหารเนาะ
อยู่นี่
บ่
ภาษา
ก็เป็น
ได้ซื้ออัน
บ่ซื้ออันนี้หมด
ปลา
นั่นบ่สาธิต
แม่นครับ
หันอยากกอไผ่ก็มีกอไผ่ข่าก็มีเนาะ เป็นแนวกินหมดซุอย่างนี่พี่น้องกินได้เบิดเด้แถวนี้นี่
กินได้เบิด
ผักหอมปีก็มีนี่ แต่ว่าหันบ่แม่นว่าเฮ็ดแบบอันเขาเจ้าคักๆเนาะ แต่ว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์บ่
เป็นอินทรีย์
มีอินทรีย์เนาะ
บ่มีเคมี
บ่มีเคมีแต่ว่าก็บ่แม่นว่าเน้นแบบว่าเป็นอัน
มัน
ปลูกไปเป่าปลูกไป
ดินหม้องนี้ มันจะสูงแต่ว่าหาน้ำคลอง
เฮ็ดจั่งใดบาดตัวนี้
มาใส่กล้วย
โอ้
สิได้แต่ง
มันเป็นหยังมันกล้วยเฮาจังซี่เฮ็ดจังซี่
ฮะ
คือได้โศกออกหญ้า ทำความสะอาดมันบ่
ทำความสะอาดสิเฮ็ดร่องน้ำ
โอ้
เฮ็ดร่องน้ำอยู่ข้างนี่นี่ซั่วสอง ข้าง
เปล่งน้ำมาใส่น้ำเหงามันโลด
สิสูบน้ำแล่น เรื่องหลังคู สูบน้ำแล่นเรื่องหลังคูมัน
มันงามซ้ำนี่บ่เบิดงามหรืองามกว่านี้อยู่หรือเฮาบ่ได้
โอ้ยมางามกว่านี้แล้วอันนี้มัน
ปรับมัน
บ่ได้ปรับมัน
โอ้บ่ได้ปรับปรุงมันเลยบ่งามเนาะ
บาดนี้ก็สิตัดแต่ง ให้มันเหลืออันละ ต้นอันละหน่อสองหน่อ
มัน
คือแบบนี้ก็ ครับบอก
แต่ว่าปลูกอันอ้อยแซมนี่
ครับบอก
ปลูกอ้อยสุพรรณ50แซมไว้
อ้อยหยังอันนี้
อ้อยสุพรรณ50อ้อยคั้นน้ำนะไหม
โอ้
ปลูกแซม
ปลูกไว้นี่
ปลูกแซมสิลองเบิ่งบ่คากล้วยมันเข้ามันนั่นโละก็สิ เอาอ้อยขึ้น
มันต้องใช้ระบบน้ำหยดได้บ่ฮึมันจั่งงามมันบ่
โอ้ตัวนี้บ่
เออหรือมันมีไกน้ำอยู่
มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันต้นทุนเฮาสูง
โอ้ต้นทุนสูง
มันต้นทุนสูง แต่ว่าระบบน้ำหยดนี่เกิดเวลาเฮา
บ่มีน้ำมาหยดเนาะมันสิยากเนาะ
มันหญ้ามันหยังขึ้นมานี่